สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันจ่ายของเทศกาลตรุษจีนนะคะ ชาวสวนกล้วยไม้นะคะ มาดูนะคะ ตรงนี้เป็นสวนที่เราตัดไปแล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้เศรษฐกิจแย่มากเนาะ ขายของอะไรก็ไม่ดี จีนก็ตัดไม้นอกน้อยนะคะ ทำให้กล้วยไม้ล้นตลาดนะ ราคาถูกมากนะ เทศกาลตรุษจีนปีนี้ขายได้ถูก ขายถูกแล้วยังไม่พอนะคะ ยังขายได้ไม่หมดด้วยค่ะ ดูนะคะในสวน นี่ ยังมีอย่างนี้อีกสองแปลงนะคะ แบบนี้เลยนะ แล้วถามว่าเราจะทำอะไร ตัดสิคะ ตัด ตอนนี้เรากำลังตัดอยู่นะคะ ตัดทิ้งค่ะ นี่นะ วันนี้เราเริ่มตัดทิ้งแล้วนะ นี่ วันนี้เราก็ยังตัดกันสี่คนนะคะ ตัดทิ้ง เหลือจะขายแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่ ถ้าเราไม่ตัดนะ ต้นจะโทรมนะ แล้วดอกก็บานหมดแล้ว ก็จะเป็นดอกที่เสียแล้วนะ ใกล้จะเสีย นี่ ไส้ ไส้จะดำ อันนี้ยังไม่ดำนะคะ ถ้าไว้นานๆ ไส้จะดำ แล้วก็ต้นโทรมมาก อันนี้เป็นไม้ประมาณแปดเดือนนะ ก็ยังต้นเล็กอยู่ เราก็จำเป็นต้องตัดเขาทิ้งไปนะคะ จะให้เขาต้นเขาเอ่อไม่โทรมแข็งแรงนะ ตัดเสร็จเราก็จะใส่ปุ๋ยพ่นยานะคะ ไม้ดอกเยอะๆงี้เวลาพ่นยาก็ลำบากนะ ทำให้เราพ่นยาได้ไม่ทั่วจะทำให้เกิดโรคได้ แล้วเราตัดเนี่ยเราก็ต้องเอาไปทิ้งข้างนอกสวนนะคะ เพราะมัน อ่า ถ้าทิ้งอยู่ในสวนก็จะเป็นที่อยู่ของแมลงนะ นี่เรา เราต้องตัดทิ้งเลยนะ วันนี้ก็มีออเดอร์นะ ถึงจะเป็นวันจ่ายก็มีออเดอร์อยู่บ้าง เศรษฐกิจไม่ดีจริงๆเลยปีนี้ ขายอะไรก็ไม่หมดสักอย่างนะคะ นี่มะพร้าวก็เริ่มลงแล้วนะ ราคามะพร้าวก็จาก ยี่สิบ บาทก็ลงมาแล้วนะ นี่ เราตัดนะ เพื่อให้ต้นมันเบา แล้วก็ งาม เราก็จะใส่ปุ๋ย เวลาฉีดยาแน่นๆอย่างนี้ก็ฉีดไม่เข้า ทำให้มี มีโรคนะ นี่ ตัดไม่ได้ตัดบานหมดนะ ตัดมีตูมด้วยเพื่อให้ต้นเขาเบานะคะ ถ้าเราปล่อยไว้ตรงอย่างนี้ บานหมดอย่างนี้ ต้นจะโทรม แล้วก็ดอกใหม่ก็ไม่ออก หน่อก็ไม่ออกนะคะ ถ้าหน่อไม่ออกก็จะไม่ค่อยมีดอกใหม่ นี่ วันนี้เราพามาชมนะคะว่าสวนกล้วยไม้เหลือ อ่า ยิ่งเราไม่ได้ส่งนอกด้วยนะ ตอนนี้เข้าบริษัทส่งออกก็ยังไม่ได้ เพราะว่าไม้ราคาถูกแล้วก็สมาชิกเก่าเขาก็ยังตัดไม่หมดเลย เขาจะไม่รับสมาชิกใหม่เลยนะคะ นี่นะ เราตัดใส่รถเข็นไปดั้มเลยค่ะ เรามาดูส่วนที่เราตัดแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนที่เราตัดไม้ขายไปหมดแล้วนะ ก็จะเป็นสีออกเขียวๆนะ แต่ก็มีช่อบานตามมาแล้วนะคะ บานสีแล้ว อากาศก็ร้อนด้วยช่วงนี้ พออากาศร้อนนะ เขาก็จะบานเร็วมากเลย ก็จะทำให้กล้วยไม้บานเร็ว อากาศร้อนจัดนะ ถ้าเราเก็บไว้นานๆ เขาช่อเขาก็จะไม่ค่อยมี หน่อก็ไม่ออกนะ นี่นะคะ ช่วงนี้เราต้องรดน้ำทุกวันหรือไม่ก็วันเว้นวันนะคะ เพราะอากาศเริ่มร้อนจัดแล้วนะ หวังว่าเดือนหน้า เอ่อ จะราคาดีแล้วก็ขายได้ดีนะคะ อันนี้เทศกาลตรุษจีนยังเป็นอย่างนี้ ไม่ทราบว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องลาก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จะรีบไปตัดดอกไม้ทิ้งอีกแล้วนะคะ